แล้วผมจะปิดท้ายที่สมุทรปราการ ขอยกย่องฮีโร่พลเมืองดีท่านผู้ชมฮะ มีเด็กสาวรวมถึงเด็กเล็กด้วย4คน เกิดอุบัติเหตุกำลังจะจมน้ำอายุ18คนหนึ่ง16คนหนึ่ง15คนหนึ่งและเด็กหญิง8ขวบคนหนึ่ง ตัวน้องอายุ16เนี่ยอาการสาหัสหมดสติ อีก3คนช่วยขึ้นมาอาการสำลักน้ำยังมีสติพอจะถามตอบได้ เหตุการณ์นี้เพราะมีพลเมืองดีที่ช่วยเด็กทั้ง4คนคือคุณโสพลทิพย์มงคลอายุ31
เป็นแขกที่มางานศพที่วัดครุนอกอะค่ะ เห็นเหตุการณ์พอดีนะคะ ก็เลยช่วยน้องทั้ง4คนด้วยการกระโดดน้ำลงไปเลย
ที่มาที่ไปเพราะเด็กทั้ง4เนี่ยอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์47หรือซอยวัดครุ มาเล่นน้ำกันที่ท่าน้ำเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุปกติ5 โมงเย็นแม่น้ำกำลังขึ้นกระแสแรงเด็ก8ขวบถูกกระแสน้ำพัดออกไปกลางแม่น้ำพิมพ์ชนกอายุ16ซึ่งหมดสติเนี่ยในเวลาต่อมากับรวิการลงไปช่วย คว้าตัวน้องได้ แต่เด็ก8ขวบเนี่ยเกาะแล้วก็กอดพิมพ์ชนกแล้วถีบตัวขึ้นมาหายใจแล้วกดหัวพิมพ์ชนกวรวิการก็เลยตะโกนบอกให้อีกคนนึงมาช่วยกันดึงขึ้นแต่ไม่ไหวสุดท้ายตะโกนเรียกคนมาช่วย ขณะที่พิมพ์ชนกถูกน้ำพัดและจมน้ำ ก่อนที่ได้รับการช่วยเหลือในเวลาต่อมา
คือคุณโสพลที่มางานศพที่วัดนะคะได้ยินเสียงเด็กๆร้องขอความช่วยเหลือก็เลยวิ่งมาดูแล้วกระโดดลงน้ำไปช่วยเด็กทีละคน พาตัวเข้ามาใกล้ฝั่งแล้วชาวบ้านคนอื่นก็มาช่วยเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวบาดเจ็บถูกเศษกระเบื้องบาดเท้านะ แต่ดีใจที่เด็กๆปลอดภัย คนดี ที่ลงไปช่วยเด็กทั้งสี่ ขอบคุณจริงๆที่ทำให้มีข่าวนี้มาปิดรายการวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ